สนับสนุนโดย Build สามหกศูนย์ เครื่องมือตรวจไซต์ก่อสร้างแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ยกระดับการควบคุมคุณภาพ ติดตามความคืบหน้าอย่างเป็นระบบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ build dot com slash build สามหกศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบเช่นเคยนะครับ และใน อี พี นี้เนี่ยผมพาทุกคนมาอยู่ที่บริเวณแยกบางกะปิ ต่อเนื่องแยกลำสาลี ซึ่งกำลังมีโครงการก่อสร้างที่น่าสนใจหลายโครงการเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สะพานข้ามแยก หรือแม้แต่สกายวอล์คขนาดใหญ่ ซึ่งสำหรับพื้นที่แห่งนี้เนี่ยกำลังก่อสร้างอะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวพวกเราทุกคนตามผมไปชมกันเลยครับ
ก็อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ ว่าที่แยกบางกะปิแห่งนี้เนี่ยกำลังคึกคักไปด้วยโครงการมากมายเลย ดังนั้นใน อี พี นี้เราจะแบ่งออกเป็นตอนย่อย สาม ตอนต่อเนื่องกัน เพื่อให้ได้เนื้อหาสาระที่ครบถ้วน และให้เวลาของแต่ละตอนไม่ยาวจนเกินไปนะครับ โดยเราจะเริ่มเดินสำรวจจากริมถนนลาดพร้าวตรงจุดนี้ คือบริเวณหน้าศูนย์การค้าตะวันนา ซึ่งเป็นจุดที่มีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ถึง สาม โครงการด้วยกัน โดยโครงการแรกก็คือรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลือง ตามมาด้วยสะพานข้ามแยกบางกะปิ แล้วก็เครือข่ายสกายวอล์คพร้อมสวนยกระดับที่มีความยาวถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเลยนะครับ แต่ละโครงการจะมีแนวเส้นทางอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง เรามาดูจากกราฟิกแผนที่ตรงนี้กันครับ แนวเส้นนี้คือเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่วิ่งมาตามถนนลาดพร้าว แล้วเลี้ยวขวาที่สามแยกบางกะปิ ไปตัดกับรถไฟฟ้าสายสีส้มที่แยกลำสาลี ซึ่งสถานีลำสาลีจะเป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าทั้งสองสายนะครับ และที่ทับซ้อนกันอยู่ตรงนี้จะมีแนวของสะพานข้ามแยกบางกะปิ ตามแนวถนนลาดพร้าว ที่มีจุดเริ่มต้นจากตรงหน้าห้างแมคโคร ข้ามสามแยกบางกะปิ ข้ามสี่แยกบางกะปิ ไปสิ้นสุดปลายทางตรงหน้าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า มีความยาวรวมประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร สุดท้ายเลยอีกโครงการที่เข้ามาเพิ่มความสลับซับซ้อนให้กับแยกนี้เนี่ยก็คือทางเดินลอยฟ้าหรือ Skywalk ที่เป็นโครงการของกทม เชื่อมต่อตั้งแต่สถานีบางกะปิของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลากยาวไปเจอทางแยก โดยจากทางแยกจะมีด้านหนึ่งยาวไปถึงหน้านิด้า และอีกด้านหนึ่งลากตามถนนศรีนครินทร์ไปเชื่อมกับสถานีรถไฟฟ้าที่แยกลำสาลีครับ ตอนนี้เราก็หันกลับมาทางฝั่งมุ่งหน้าแยกบางกะปินะครับ สำหรับ Skywalk ตรงบริเวณนี้จะมีแนวก่อสร้างอยู่บนทางเท้าฝั่งที่เราเดินอยู่นี้ เนื่องจากตรงเกาะกลางใต้ทางรถไฟฟ้าจะมีทางลาดขึ้นลงสะพานข้ามแยกบางกะปิอยู่ ทำให้เขาไม่สามารถสร้าง Skywalk ตรงนั้นได้ เลยต้องเบี่ยงแนวหลบมาปักเสาบนทางเท้าช่วงหนึ่ง แล้วพอพ้นช่วงทางลาดของสะพานไปแล้ว Skywalk จะเบี่ยงกลับเข้าไปอยู่ใต้สะพานที่เกาะกลางเป็นหลัก ซึ่งปัญหาก็คือทางเท้าตรงช่วงนี้ก็แคบมากๆอยู่แล้ว ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ส่วนสายไฟสายสื่อสารรกๆตรงนี้ แน่นอนว่าต้องมีการรื้อถอนออกในเร็วๆนี้ เพื่อเปิดทางให้กับ Skywalk โดยจะมีการเปลี่ยนสายเคเบิลทั้งหลายเป็นระบบใต้ดิน ตามสัญญาก่อสร้างที่ดำเนินการไปพร้อมกันกับการสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ตรงช่วงหน้าศูนย์การค้าตะวันนาเนี่ยเป็นจุดที่เรียกได้ว่านอกจากทางเท้าจะมีขนาดที่แคบมากๆแล้ว ก็ยังมีสภาพที่ค่อนข้างแย่พอสมควร แล้วก็มีอุปสรรคกีดขวางเยอะมาก ทำให้บางช่วงเราถึงกับต้องหลบเข้ามาเดินในพื้นที่ของเอกชนกันเลยนะครับ ก็เป็นปมอันใหญ่ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมของเมืองไทยจริงๆครับเรื่องนี้ ซึ่งอุปสรรคหลักๆบนทางเท้าเนี่ยก็จะมีตั้งแต่บรรดาร้านหาบเร่แผงลอย รถจักรยานยนต์ที่ขึ้นมาจอดขวาง ไปจนถึงเสาไฟเสาอะไรต่างๆอีกเยอะแยะเลย เรียกว่าต้องทยอยแก้ไขกันไปเรื่อยๆ ทั้งการนำสายไฟสายสื่อสารลงดิน การบังคับใช้กฎหมายเพื่อจัดระเบียบทางเท้า แล้วก็การปลูกจิตสำนึกเรื่องจิตสาธารณะ ซึ่งผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งทางเท้าส่วนใหญ่ในกรุงเทพและเมืองอื่นๆทั่วประเทศไทยเนี่ยจะมีความเป็นมิตรกับคนเดินเท้าได้ในที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงหน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิครับ เป็นอีกช่วงที่แทบจะเดินผ่านไปไม่ได้เลย แต่เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพโครงการอย่างต่อเนื่อง ผมจะพยายามเดินเก็บภาพไปบนทางเท้า แทนที่จะเข้าไปเดินในลานหน้าห้างเขาก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยดูเหมือนว่าตัว Skywalk จะยังไม่มีความคืบหน้าอะไรให้ได้เห็นนัก แต่ที่เห็นได้ชัดๆมาพักใหญ่ๆแล้ว ก็คือทางวิ่งยกระดับของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง กับสะพานข้ามแยกบางกะปิเนี่ยแหละนะครับ สำหรับสะพานข้ามแยกแห่งนี้เนี่ยถ้าใครที่อยู่แถวนี้ หรือว่าเคยผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้บ่อยๆ ก็อาจจะทราบแล้ว ว่าจริงๆเป็นสะพานเก่าแก่ที่มีมานานหลายสิบปีแล้ว โดยเป็นสะพานขนาดสี่ช่องจราจรฝั่งละสองช่อง แต่เนื่องจากสะพานเดิมเนี่ยไม่ได้มีการเว้นช่องตรงกลางสะพานเอาไว้ โดยที่ทั้งฝั่งขาไปและขากลับจะติดกันเป็นแผงทึบๆเลย ดังนั้นพอจะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองผ่านบริเวณนี้มา ก็เลยต้องมาคิดกันยกใหญ่ว่าจะเอายังไงกับช่วงนี้ดี จะเบี่ยงแนวทางรถไฟฟ้าหลบไปข้างใดข้างหนึ่งก็ต้องเวนคืนกันวุ่นวาย หรือที่รฟม.เสนอให้เจาะช่องตรงกลางสะพานเดิมเพื่อปักเสา ก็ดูจะไม่ค่อยปลอดภัย แต่สรุปแล้วเนี่ยทางกทม.ก็ได้ตัดสินใจเลือกที่จะรื้อสะพานข้ามแยกเดิม ช่วงที่ทับซ้อนกับแนวรถไฟฟ้าประมาณครึ่งสะพานออก แล้วสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด เป็นกรณีเดียวกันกับสะพานข้ามแยกณระนองที่เราไปดูกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วในเมื่อต้องทำใหม่แล้วเนี่ยเขาเลยออกแบบให้เสาของทางรถไฟฟ้า มีการทำคานรองรับทางยกระดับของสะพานรถยนต์ ยึดเข้ากับกลางเสาด้วย แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการทำคานในลักษณะเดียวกันมารองรับสกายวอล์กอีกชั้นหนึ่ง เรียกว่าเป็นการแชร์เสากัน สาม โครงการภายในเสาเดียวเลย ดังนั้นเดี๋ยวเมื่อสร้างเสร็จตรงบริเวณนี้ก็จะมีทั้งรถไฟฟ้า สะพานรถยนต์ แล้วก็สกายวอล์กซ้อนกันอยู่ สาม ชั้น โดยที่ชั้นบนสุดจะเป็นทางรถไฟฟ้าโมโนเรล สอง ทางสวนกัน ถัดลงมาก็จะเป็นสะพานรถยนต์ข้ามแยกบางกะปิที่จะมีขนาด สี่ ช่องจราจรเท่าของเดิม ประกบอยู่ฝั่งซ้ายและขวาของตัวเสาฝั่งละ สอง ช่องจราจร แล้วใต้สะพานรถยนต์อีกทีนึงก็จะเป็นทางเดินลอยฟ้าสกายวอล์กนะครับ จะออกมาซับซ้อนวุ่นวายแค่ไหน ดูอลังการหรือว่ามืดทึบไปหมดเนี่ย อันนี้ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกัน ก็คงต้องรอดูจนกว่าการก่อสร้างจะคืบหน้าไปมากกว่านี้ครับ สำหรับสะพานตรงช่วงบริเวณนี้ก็เริ่มมีการวางคานทางยกระดับไปได้เยอะมากแล้วนะครับ ซึ่งสะพานข้ามแยกบางกะปิเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสะพานที่ใช้โครงสร้างหลักเป็นเหล็กทั้งหมด ตั้งแต่ตัวเสาไปจนถึงคานทางยกระดับเลย โดยคานที่กำลังอยู่ระหว่างการติดตั้งตอนนี้เนี่ยก็คือคานชุดเดิมที่รื้อออกไปจากสะพานเก่านั่นแหละนะครับ พอเขารื้อออกไปแล้วก็มีการนำไปตรวจสอบความแข็งแรง พร้อมทำสีใหม่ให้สวยงาม แล้วก็นำกลับมาติดตั้งคืนที่เดิม แต่เปลี่ยนแบบไปเล็กๆน้อยๆ ให้มีช่องว่างเพิ่มขึ้นมาตรงกลางสะพานครับ แล้วเนื่องจากสะพานรถยนต์จะมีน้ำหนักมากกว่าทางรถไฟฟ้ามาก ดังนั้นจึงต้องมีเสาที่ถี่กว่า เขาเลยต้องเอาเสาสะพานเดิมที่รื้อออกไปตอนแรก กลับมาปักเพิ่มตรงกลางระหว่างเสารถไฟฟ้าแต่ละต้นด้วย เพื่อให้สามารถรองรับน้ำหนักสะพานได้อย่างมั่นคงแข็งแรง เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ สะพานข้ามแยกบางกะปิในอดีตเนี่ยจุดเด่นหนึ่งคือจะมีทางแยกจากตรงกลางสะพานฝั่งขาเข้าเลี้ยวซ้ายทะลุเข้าไปในที่จอดรถของห้างเดอะมอลล์บางกะปิด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำทางเชื่อมจากสะพานยกระดับเข้าไปในอาคารข้างทางแบบนี้เป็นแห่งแรกของไทยเลย แต่พอมีการรื้อสะพานออกเพื่อสร้างใหม่ทางเชื่อมที่ว่าก็เลยต้องรื้อออกไปด้วยซึ่งทำให้จุดที่เป็นทางเชื่อมทะลุเข้าตัวห้างที่เราเห็นอยู่ทางฝั่งขวามือเหนือสะพานคนเดินตรงนี้เนี่ยต้องขาดด้วนอยู่ชั่วคราว ก็คิดว่าหลังจากที่มีการสร้างสะพานใหม่แล้วทางเดอะมอลล์เขาก็น่าจะสร้างมาเชื่อมคืนเหมือนเดิมต่อไปนะครับ จากตรงนี้ไปทางเท้าจะขาดหายแบบที่เรียกว่าเดินไปต่อไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีทั้งเสาแล้วก็ทางขึ้นลงสะพานลอยคนเดินของเดอะมอลล์ตั้งขวางอยู่พร้อมทั้งมีรั้วกั้นด้วยซึ่งจากที่เห็นคือเหมือนกับว่าเขาได้ออกแบบทางตรงนี้เนี่ยเป็นเชิงบังคับให้คนที่เดินตามทางเท้ามาในทิศทางนี้แล้วต้องการจะไปทางแยกบางกะปิข้างหน้านู้นเนี่ยจะต้องขึ้นไปบนสะพานลอยข้างบนเพื่อข้ามถนนที่เป็นทางเลี้ยวเข้าห้างทางขวานี่แล้วมาลงจากสะพานที่บันไดตรงนี้ถึงจะสามารถเข้าไปสู่ทางเท้าช่วงต่อไปได้ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่สำหรับการที่ต้องคอยเดินขึ้นขึ้นลงลง โดยเฉพาะกับผู้พิการ ผู้สูงอายุที่ขาไม่ค่อยดี หรือคนที่ใช้วีลแชร์เนี่ย ลักษณะทางแบบนี้ก็สมควรจะได้รับการแก้ไขนะครับ ยิ่งสะพานลอยตรงนี้ก็ไม่ได้มีลิฟต์หรือบันไดเลื่อนด้วย แต่สะพานนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามอยู่ครับ ยังไงตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเราจะมาเดินเลาะไปตามถนนรถยนต์ที่เลี้ยวเข้าห้าง แล้วไปทะลุออกทางเท้าตรงข้างหน้าก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆ ที่เชื่อมจากคลองแสนแสบไปคลองลำพังพวย ชื่อว่าคลองตาหนังนะครับ สภาพน้ำในคลองและคันคลองทั้งสองฝั่งคือย่ำแย่พอสมควรเลย ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายร้อยคลองที่หากมีการพัฒนาปรับปรุงให้สะอาดสวยงาม ก็จะส่งเสริมภูมิทัศน์ของเมืองได้อีกเยอะเลยนะครับ สาเหตุหลักๆที่ทางกทมเขาได้ตัดสินใจจะสร้างสกายวอล์คขนาดใหญ่ตามแนวถนนรอบแยกบางกะปิเนี่ย ก็เพราะว่าตรงพื้นที่แถวนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งสองฝั่งถนน มีทั้งชุมชนใหญ่แล้วก็แหล่งธุรกิจมากมาย ตั้งแต่ห้างแมคโคร ตะวันนา เดอะมอลล์ ฝั่งตรงข้ามก็มีห้างเอ็นมาร์คหรือว่าน้อมจิต ห้างโลตัสกับเมเจอร์ แล้วใกล้ๆนี้ก็ยังมีสถานศึกษาขนาดใหญ่อย่างนิด้า สำนักงานเขตบางกะปิเองก็ตั้งอยู่ตรงสี่แยกบางกะปิข้างหน้านี้เหมือนกันแต่คุณผู้ชมดูขนาดทางเท้าสิครับ ทางเท้าบางช่วงอย่างตรงที่เราเดินกันอยู่นี้เนี่ย มีความกว้างแค่สองฟุตกว่าๆเท่านั้นเอง เรียกว่าเดินสวนกันยังแทบจะไม่ได้เลย ซึ่งก็ด้วยความที่ผังเมืองเดิมมันมาแบบนี้ ถนนลาดพร้าวก็กว้างแค่ฝั่งละสองเลน จะขยายทางเท้าให้ใหญ่ขึ้นก็ต้องลดช่องจราจร ซึ่งก็คงทำให้รถติดหนัก ทางเลือกสุดท้ายก็เลยลงเอยเหมือนกับการแก้ปัญหาในอีกหลายๆถนนในเมือง นั่นก็คือยกทางเท้าขึ้นไปเหนือถนนเป็นสกายวอล์กซะเลยซึ่งเอาตามตรงเนี่ยผมเองก็ไม่ได้อยากเห็นเมืองเต็มไปด้วยโครงสร้างลอยฟ้าพันกันวุ่นวายไปทั่วแบบนี้นักหรอกนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าณตอนนี้มันคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆ ก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้เอา อย่างน้อยเดี๋ยวพอแต่ละโครงการทยอยสร้างเสร็จ แล้วพื้นที่ก่อสร้างถูกปรับสภาพคืนกลับมา บรรยากาศก็คงจะดูดีขึ้นมาบ้างแหละนะครับ ซึ่งตามกำหนดแล้วเนี่ยสะพานข้ามแยกบางกะปิกับรถไฟฟ้าก็น่าจะเสร็จในเวลาใกล้เคียงกันในช่วงต้นปี สองห้ หกหก ส่วน Skywalk เองจริงๆก็มีกำหนดเสร็จในเดือนมีนาคมปี หกหก เหมือนกัน แต่ดูจากสภาพหน้างานที่ยังไม่ค่อยเห็นความคืบหน้าเท่าไหร่ตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีล่าช้าออกไปจากแผนบ้างแหละนะครับ ซึ่งณเวลานี้ก็คงต้องใช้คำพูดเดิมที่ผมชอบพูดอยู่บ่อยๆว่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ และที่เราได้เดินชมกันมานี้ก็คือภาพความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานข้ามแยกบางกะปิ กับทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในบริเวณนี้นะครับ ในตอนหน้าเราจะมาสำรวจกันต่อจากจุดเดิมตรงนี้เลย โดยผมจะพาเดินเลี้ยวขวาตามแนวรถไฟฟ้าข้างบนนี้ไปทางแยกลำสาลี เพื่อดูแนวก่อสร้างเครือข่าย Skywalk ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ รวมทั้งไฮไลท์สำคัญของ Skywalk สายนี้ อย่างสวนลอยฟ้าแล้วก็ลานพักผ่อน Sky Hall ที่ลอยอยู่เหนือสะพานข้ามคลองแสนแสบด้วยนะครับ จะมีหน้าตาเป็นยังไง มีจุดขึ้นลงตรงไหนบ้าง แล้วตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ต้องรอติดตามชมกันครับ